สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ ช่องที่ไม่มีสาระอะไรเลยเกี่ยวกับบอนสี <laughs> วันนี้ก็ได้เวลานะครับ ได้คิวนะ ผ่าหัวบอนสีนี่ครับ บอนสี อะไรเนี่ยซับพูนผลนะครับ เขามีหน่อมาด้วยนะทุกท่าน นี่หน่อเขา แต่ผมจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ตั้งแม่ต่อไปนะครับ แล้วก็ผ่าหัวซับพูนผลต้นนี้นะครับเนาะก็บอนสีที่ผมฟูมฟักไว้ก็มีเยอะนะครับ <laughs> เนี่ยครับฟูมฟักไว้ในนี้นะครับเนาะนี่เป็นอมรนะครับ นี่วันนี้ก็ได้คิวผ่าตัวนี้นะครับ เริ่มทยอยทำนะครับ กับบอนสีเทพๆของเรานะครับเนาะเดี๋ยวก็รอให้โตก่อนนะครับ ในกระโจมนี่คือแบบสวยสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูบอนสีมณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ครับทุกท่านบอนสีมณีล้อมเพชรต้นนี้สวยมากเลยนะครับโอ้โหมีสีเหลืองแซมเข้ามาด้วยนะครับ โอ้โหดูครับนี่ครับ การเลี้ยงบอนสีเนาะยิ่งเราเจอใบใหม่ที่มันสวยๆนี่โอ้โหรู้สึกใจฟูมาก <laughs> ใจนี่ฟูมากเลยนะครับ นี่ครับ บอนสีมณีล้อมเพชรของผมนะครับ ใส่กระโจมไว้นะครับ นี่ นี่แหละครับ สนุกสนานครับการเลี้ยงบอนสีนะครับนะ นี่ครับสวยมากเลย วันนี้ถือว่าเป็นคลิปแบบพาชมบอนสีนะครับเนาะ <laughs> พาชมบอนสีสวยๆแล้วกัน ไม่ได้ขายนะครับ วันนี้งดขายหนึ่งวันนะจ๊ะ นี่ครับสวยมากเลยทุกท่าน ทรงดีมณีล้อมเพชรอะทรงดีแล้วก็ถ้าด่างสวยแบบนี้นะ สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบอนสีมณีล้อมเพชรของผม สวยๆเลย ฟูมฟักไว้นะครับ ทุกท่านเนาะเอาใส่ถุงใส่อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะโตไวนะครับ เขาก็จะโตไวแต่มันก็ข้อเสียคือลำบากที่เรามาเปิด <laughs> ต้องมาเปิดดูนะครับเนาะแต่ถ้าเราเปิดแล้วดูแล้วเห็นแบบนี้นะโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหจิตใจแบบลอยล่อง ใจหายไปเลยหายไปในอากาศนะครับ <laughs> ลอยไปกับสายลมไปสู่ความเหงา อันนั้นมันเพลงของมิสเตอร์ทีมนะครับ <laughs> นี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราก็เปิดดูต้นอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูต้นอื่นๆต่อนะครับเนาะอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับ นี่ครับส่วนอันนี้เป็นบอนสีโวคาโน่นะครับ ทุกท่านดูครับโหใบนี้อลังการมากดูครับโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาค้ำใบดีกว่า ดูความด่างครับเนาะอันนี้ขยายกระถางนะครับ พอขยายกระถางปุ๊บโอ้โหสวยปั๊บเลยนะครับ ทุกท่านดูครับโวคาโน่ ดูโอ้โหดูลายครับเนาะ ภูเขาไฟลาวาเยิ้มเยิ้มเลยนะครับ <laughs> สวยครับสวยโวคาโน เลี้ยงแบบเลี้ยงสวยๆนี่สุดยอดเลยนะ โอ้โหนี่ครับ วันนี้เป็นวันที่แบบพาชมบอนสีดีกว่านะครับนะ นี่ครับ สวยงามมากสวยงามมากทุกท่าน เลี้ยงไปเถอะครับบอนสีเนาะมีอะไรแบบ ให้เราได้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> ส่วนบอนสีของเบิดชัยก็เล็กๆน้อยๆก็ ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะหาแบ่งปันให้เรื่อยๆนะครับท่านไหนที่ไม่ทันก็ขออภัยนะครับเนาะขออภัยด้วยนะครับนี่ครับบอนสีสวยๆเลยครับ แล้วก็เราก็วนเวียนกลับมา <laughs> กลับมาตู้นี้เหมือนเดิมนะครับโอ้มันนี่ล้อมเพชรต้นนี้ กลับมาตู้นี้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอ้อันนี้ชักใบสั้นรู้สึกว่าน่าจะลงหัว ปล่อยเขานะครับเนาะนี่ครับ วนเวียนกลับมาเหมือนเดิมนี่สีเลิกงามก็เอาสีเลิกงามมาอวดเหมือนเดิมนะครับ นึกอะไรไม่ออก ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรเราก็วนมากลับมาตู้นี้แหละนะครับนี่ นี่คือเพชรพระนครนะครับดูครับเพชรพระนครก้านดำนะครับ ส่วนทรัพย์พูนผลจะก้านเขียวนะครับเนาะ นี่ก็เพชรพระนคร อันนั้นเป็นหลวงตาเมืองนี่เห็นไหมครับ ผมชอบบอนสีด่างแดงอ่ะทุกท่านดูสิครับ ตอนนี้ก็ไล่เก็บแต่บอนสีด่างแดงเนาะด่างขาวก็มีนะครับอันนี้เป็นราศีสิงห์นะครับ ต้นนี้เป็นราศีสิงห์ มันจะคล้ายๆกับเทพอักษราแต่เขาจะฟอร์มเขาจะสั้นนะครับเทพอักษราเขาจะสูงนะครับ แล้วเขาจะตุ้ยนี่ครับเหมือนหัวสิงโตเลยเห็นไหม เขาจะตุ้ยเหมือนหัวสิงโตเลยนะครับนะ นี่ครับ สวยๆครับอันนั้นก็โวคาโน่นะครับ นี่ นั้นอันอันนี้อันนี้ซับพูนผลเนี่ยซับพูนผลก้านเขียวนะครับนี่เป็นเก้าทับนะครับทุกท่านดู นี่แหละครับบอนสีเบิดชัยก็เนี่ยครับเลี้ยงให้มันโตๆ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูสวยงามมากเนาะ ไม้นอกตู้ก็มีนะครับนี่ ไม้นอกตู้ เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับเนี่ยชมพูทวีปนอกตู้เห็นไหม ยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนเลย มีคนแบบสนใจมากนะครับนี่ครับไม้นอกตู้ นี่จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะครับเนาะ ไม้นอกตู้ก็มี สวยๆเลยนะครับไม้นอกตู้อ่ะทุกท่าน แหมนี่แหละครับนี่แหละครับบอนสีเนาะ วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ไม่ได้ขายบอนสีนี่รู้สึกไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเนาะ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้ทุกท่านได้ชมนะครับ บอนสีก็เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยโตนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็พาชมบอนสีในสวนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ ไม่ทันบอนสีที่เบิดชัยขายก็รออีกสักครู่นะครับ รออีกสักนิดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยว ก็มีบอนสีมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ